อาจารย์หงคิดยังไงกับอาจารย์ช่องคนตื่นธรรมครับ <laughs> เอาจริงเหรอ <laughs> โอ้อาจารย์เบียร์ยิ่งโหดร้ายอยู่นะ คือผมแบบ ผมก็ ยังไงดีอ่ะ <laughs> กลัวกระโถนเหมือนกันนะ ท่านพูดว่าอะไรนะ แรงใดในโลกเสมอด้วยแรงกระโถนกูไม่มี <laughs> ก็ ท่านก็สอนตรงนะก็สอนตรงนะ สอนตรงแบบตรงแบบ ไม่โคตรโค้งเลยอ่ะไม่โคตรโค้งเลย ก็ยึดหนังสือของพุทธวจนะเป็นหลักนะ <laughs> พูดเยอะไม่ได้นะ <laughs> ผมก็โดนท่านเพ่งเล็งอยู่นะ โดนท่านเพ่งเล็งอยู่นะเรื่องโสดาบันสอนให้ฆ่าสัตว์ <laughs> ยังจำอยู่เลยวันนั้นเปิดไปเจอพอดีเลยอ้าวเราโดนด้วยเหรอ <laughs> ก็ถ้าเป็นทางสายกลางนะจะเอาแบบกลางๆหรือว่าแบบมีเหตุมีผล ในแบบปุถุชนทั่วไปในแบบที่ เป็นอยู่กันทางโลกอย่างเงี้ยมันก็ถูกที่อย่างที่ท่านพูดนะ แต่สำหรับผมมันแบบว่าแบบ บางทีมันเป็นความเชื่อของศาสนาอื่นหรือว่าของ บุคคลอื่นเนี้ยบางทีมันก็พูดแรงไปหน่อย <laughs> สำหรับผมนะสำหรับความคิดผมนะถามถึงความคิดผมนะ ก็ถ้าเราไม่ซีเรียสก็ฟังเฉยๆก็ได้อย่างเงี้ยอย่างผมมาพูดผมจะพูดในสองแบบไงแบบโลกทิพย์หรือว่าแบบปกติอย่างเงี้ยหรือว่าแบบคนทั่วไปอย่างเงี้ยมันก็ แล้วก็จะมาบรรจบกันได้พอดีนะถ้าเป็นสไตล์ผมนะ แต่ถ้าจะให้พูดในเชิงลึกอย่างเงี้ย ก็ผมจะบอกว่า ถ้าอาจารย์เบียร์สำเร็จฌานสี่นะ อาจารย์เบียร์จะไม่สอนในตำราเลย <laughs> ประมาณนั้นแหละ เอาไว้แค่นี้นะ <laughs> คนติดตามเยอะนะ โอ้เป็นช่องที่ คนมาฟังธรรมะเยอะมากอ่ะคนติดตามเยอะมาก 400,000 กว่าใน TikTok อ่ะ เยอะนะ <laughs> ส่วนมากไปฟังอาจารย์เบียร์ด่า ผมก็ชอบฟังด่าเหมือนกันนะ <laughs> ถ้าเนื้อหาเนี่ยไม่ค่อยฟังเท่าไหร่ แปลกไหม แบบจับกระโถนทีไรเดียวแบบ มันแน่นอนตอนนี้มันแน่นอนเนี่ยประมาณนั้นนะ อาจารย์หงคะเลขที่บัตรประชาชนหนูลงท้าย04ตัวแปลว่าอะไร ก็ไม่แปลว่าอะไรหรอกนะครับ ก็ มันรันตามระบบทะเบียนราษฎร์มั้ง <laughs> ก็แล้วแต่มันจะรันแบบไหนมันก็เป็นแบบนั้นนะ คือผมบอกไม่ต้องไปสนใจเรื่องตัวเลขนะตัวเลขบัตรประชาชนบ้านเลขที่ทะเบียนรถ อะไรสักอย่างเลยแบบ เมื่อก่อนผมก็กลัวนะเรื่องเลขพวกเนี้ยแบบดูคนริวแล้วแบบเมื่อก่อนตามคุณริวแล้วแบบ เฮ้ยเลขนี้มีในทะเบียนรถทะเบียนบ้านไป <laughs> ยุ่งแล้วเนี่ยจะมีปัญหาไหมอย่างเงี้ย แต่พอปฏิบัติธรรมถึงระดับหนึ่งเนี่ยเรามีอินทรีย์ครับ เรามีอินทรีย์ที่แบบเรื่องพวกเนี้ยมันจะทำอะไรเราไม่ได้ เรื่องพวกเนี้ยแบบจิ๊บจิ๊บเลย ไม่มีผลอะไรเลยนะ <laughs> แบบสบายเลยนะ ก็ไม่ต้องไปสนใจนะอย่างเลขพวกเนี้ยอย่างเลขทะเบียนรถอย่างเลิกรถอย่างเงี้ยผมบอกไปคลิปที่แล้วผมทำรถเช่าอ่ะ ผมซื้อรถมา10 กว่าคันอ่ะแล้วตอนนั้นผมเรียนโหราศาสตร์ ถามว่าผมดูฤกษ์ออกรถทุกคันไหมแน่นอนนะ <laughs> แน่นอนเลยว่าดูออกทุกคันเอ้ยช่วงนี้ดาวอังคารดีเอ้ยออกรถได้วันนี้เป็นวันดีออกรถได้ยามนี้เป็นยามที่ดีออกรถได้ สรุปว่า10 กว่าคันที่ออกรถมาจากการดูฤกษ์ดูยามนะชนทุกคันนะ <laughs> แล้วก็พังทุกคันนะคือแบบ <laughs> ถ้าจะออกวันอะไรก็ออกรถออกฤกษ์วันอะไรก็ออกผมพิสูจน์มาแล้วไงว่ามัน ไม่จริง <laughs> มันไม่จริงไงมันไม่มีฤกษ์ดีในการออกรถออกลาหรอก เมื่อก่อนที่เขาดูฤกษ์นี่เขาดูในเรื่องของการสู้รบนะ ในการรบกันในการยึดประเทศกันประมาณนั้นนะในการรบ สมัย สามก๊กนะดูฤกษ์ดูยามนะแล้วออกรบกันนะแต่ของเราเนี่ยเขาซื้อรถไป วิ่งบนถนนเฉยๆ <laughs> จะไปดูลงดูฤกษ์ทำไมนะ ตอนหลังๆก็เซลให้เหยียบมะนาว <laughs> ออกรถ ผมทำมาหมดแล้วชนทุกคันนะ10 กว่าคันนะที่ออกรถมานะ มันไร้สาระนะบางเรื่องเราไม่ต้องไปซีเรียสบ้างนะ มันแก้ไม่ได้ไงจะไปแก้ได้ยังไงอ่ะบัตรประชาชนกับบ้านเลขที่เนี่ยจะย้ายบ้านเหรอหรือว่าจะไปขอใหม่เหรออย่างเงี้ยมันก็ไม่ได้นะ สถานที่อโคจรบังกะโลโรงแรมซึ่งเป็นที่ฝรั่งมาทำกิจกรรมทางเพศ เราจะทำให้การ สมาธิของเราดีขึ้นหรือไม่ครับพอดีทำงานอยู่ในโซนนี้ ไม่เกี่ยวนะไม่เกี่ยวนะครับมันก็ไม่เกี่ยวนะก็ปฏิบัติได้นะมันอยู่ที่เราอะถ้าเราเอาจิตไปส่งออกนอกว่าฟังเขากำลังทำอะไรมโนว่าเขากำลังทำอะไรเนี่ยเราก็ ส่งจิตออกนอกกันแหละ คือมันเหมือนกับว่าเราไปฝึกอะเราไปฝึกสถานที่นั้นสถานที่นี้เนี่ย ก็อย่างป่าช้าอย่างอะไรเนี่ยมัน ก็มีพลังของมันนะมีสถานที่มันก็มีผล แต่ถ้าเราไปฝึกในที่อโคจรเนี่ยก็คือเราจะได้กำลังสมาธิเหมือนกันนะ แล้วเวลามโนภาพเราขึ้นมาเราก็จะเห็นว่าอ๋อมันเป็นเรื่องของกามมันเป็นเรื่องของแบบนั้นแบบนี้ไปว่าเขาหรือเปล่าจิตเราไป ปรุงแต่งอะไรไหมอย่างเงี้ยมันก็จะเกิด สู้กับมโนภาพพวกนี้ได้นะ คือเราทำงานที่ไหนมันก็มีกรรมอยู่ที่นั่นนะแต่ถ้าเราเจริญสติภาวนาเนี่ยมันก็ไม่มีผลอะไรนะเรื่องของกำลัง ก็ทำได้หมดนั่นแหละครับเจริญสติทำได้ทุกที่นะไม่เกี่ยว สถานที่แบบไหนก็ได้ มีคำถามอะไร <laughs> วันนี้คำถามเยอะเนี่ย อาจารย์พอระลึกว่าจะเจริญสติเสียงภาคที่หลวงปู่หลวงตา อาจารย์เคยสอนก็ดังขึ้นมา ต้องทำอย่างนั้นอย่างนี้ มีแต่ความคิดตลอดเลยค่ะต้องดึงกลับมารู้สึกตัวต่อไหมคะ คือการที่เรารู้ตัวกับเสียงครูบาอาจารย์มันไม่เกี่ยวกันนะมันคนละอย่างกันนะคือเราจะไปรำคาญก็ไม่ได้นะครับเราก็ฟังเฉยๆอ่ะ ก็เขาจะพูดอะไรเสียงมันจะว่าอะไรเราก็ไม่ต้องไปสนใจนะแล้วก็กำหนดดูลมหายใจก็ดูลมหายใจ เสียงความคิดอะไรมันจะเกิดขึ้นก็ไม่ต้องสนใจไม่ต้องไปสงสัยนะ แต่ถ้าเราไม่มีสติแล้วแบบ เสียงครูบาอาจารย์มาเนี่ยบอกว่าเอ้ยเจริญสติแน่เงี้ย คือมันก็จะเป็นเรื่องที่ดีนะท่านจะเสียงท่านจะ ช่วยเตือนเราอะ อย่างผมก็เหมือนกัน สมัยที่ผมฝึกใหม่ๆที่ผมฝึกกับอาจารย์วรพัฒน์ผู้เจริญนะฝึกในซีดีอาจารย์วรพัฒน์ผู้เจริญ ผมก็ฟังท่านแบบโอ้เยอะมากนะฟังอาจารย์วรพัฒน์หลายคลิปมากเลย พอเวลาผมไปใช้ชีวิตอย่างเงี้ย แล้วลืมเจริญสติไงลืมไงเสียงอาจารย์วรพัฒน์ก็จะบอกว่า ดูจิตไว้ดูจิตไว้ไงจะมีคลิปของท่านที่ท่านจะบอกดูจิตไว้ดูจิตไว้เสียงจะมาทันทีเลยนะก็ท่านก็ เป็นเสียงช่วยเตือนสติเราให้เจริญสตินั่นแหละ ทำให้เราแบบมีสติทันที <laughs> โดยที่ไม่ต้องรออะไรนะ